สวัสดีครับผม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องนายหนุ่ม tractor ครับ วันนี้พามาดูรถขุดค่าย kobelco sk ร้อยยี่สิบขีดหนึ่งครับตักดินใส่ดั้ม เป็นงานลอกหน้าดิน ลอกหน้าดินลึก หนึ่งเมตรครับไม่รู้ว่าเป็นหน้าดินหรือว่าเป็นสระนะครับน่าจะเป็นสระเล็กๆ ตักดินใส่สมอ ร้อยเก้าห้า ไปออกตัว ทีมงานสาครแมคโคร วันนั้นผมไปถ่ายคันนี้เป็นลอกสระเก่านะครับวันนี้มา ลอกหน้าดินนะครับ เดี๋ยวมาคุยเรื่องสเปค แมคโครคันนี้หน่อยสเปคคันนี้ก็เป็นสเปคญี่ปุ่นนะครับ เป็นรถขนาดร้อยยี่นะครับใช้เครื่องก็ใช้เครื่องอีซูซุนะครับ ซี บี ดี หนึ่ง ที นะครับตัวนี้เทอร์โบ Direct Injection ระบายความร้อนด้วยน้ำนะครับ ตัวนี้ ปั๊มก็จะเป็นปั๊ม คาวาซากิ เค สาม วี นะครับ ช่วงล่าง ช่วงล่างไม่ใหญ่ช่วงล่างใบแท็กห้าสิบเซนครับ roller roller หกตัว carrier หนึ่งตัว นะครับ บุงกี ศูนย์จุดสี่ นะครับ น่าจะ ศูนย์จุดสี่ ศูนย์จุดสี่ห้า ครับบุงกีเล็กๆนะบุงกีไม่ใหญ่ ตัวนี้เป็นรถเก่าไทยนะครับซื้อมาได้ประมาณ สี่ห้า เดือนนะครับซื้อมาแถวทางพาดชุมพล นะครับ ราคาก็ รถคันนี้ราคาอยู่ประมาณเจ็ดแสนกว่านะครับ โอ้ดากเปิดแล้ว สภาพก็ ถือว่าสภาพ สวยนะครับ บุงกีก็บุงกีก็แน่นอยู่นะครับบุงกี ถ้าเป็นเก่านอกรุ่นนี้ก็ราคาอยู่ประมาณล้านต้นนะครับเก่านอก อ่ะ เอ็ม ที อาร์ ร้อยสิบห้า แอร์ธรรมชาติ ไม่มีแอร์นะครับ โอ้ร้อนมากครับอากาศ ค่าเที่ยวก็ไม่แพงครับค่าเที่ยวร้อยแปดสิบบาทนะครับพร้อมดัน ดูสดทรงองเอวก็ ช่วงล่างก็ยังเต็มอยู่นะครับช่วงล่าง โอ้คนขับนี่ สวยห้างนะครับ ดูช่วงล่างนะครับช่วงล่างก็ยัง โอเคนะครับช่วงล่าง เต็ม ตัวเดินก็น่าจะเป็นตัวเดินไฮดรานะครับที่ติดมากับรถนะครับ สองร้อยสิบห้า อ่ะ ออกตัว อ่ะ ร้อยยี่นะครับตัวนี้ ไม่แน่ใจว่า เอ็น ที อาร์ หรือเปล่า กีไม่ใหญ่นะครับเมื่อกี้ ศูนย์จุดสี่ นะครับ โอ้ลึกลึกอยู่นะนี่ ประมาณ ประมาณเมตรห้าสิบนะครับนี่ หน้าพะไงบ่ อ๋อสาน้อยบ่ <laughs>
เฮ็ดอัน เฮ็ดมาฮอดหมองหันแล้วก็เฮ็ดมาทางพี่เฮ็ดได้เลยนะคันมันสิบ่พอ
อ๋อวันนี้นั่นแบบ
พยสมก็บอก
ข้อง ข้องใส่ไก่บ่
เฮ็ดคลองพอได้อั่นใส่น้ำไว้ถางงัวกินนะ
โอ้เนี่ยในเลี้ยงปลาได้เลี้ยงปลานิ่นพอดีเลยผมว่าซั่นนี่เนาะ
เนี่ย
เลี้ยงปลานิ่นใหญ่เร็วเด้ เอาเลี้ยงซ้ำนี่เลี้ยงปลานิ่นพอดีพอดีเลยครับ เจ้าของที่ออกมาดูแล้ว
ขุดไปขุดไปทางที่ขุดไปได้หมดนะ ไปทางไหน ตรงไหนบ่ตรงไหนบ่เป็นหยัง ครับเท่านี้ละ
อ่าชมกันต่อ ตักดินใส่แคนเตอร์นะครับ แคนเตอร์ตัวนี้เป็นเครื่องร้อยสิบนะครับ น่าจะเป็นเครื่องร้อยร้อยสิบเจ็ดหรือเปล่านะครับ หรือว่าเครื่องร้อยนะครับ มิตซูบิชิแคนเตอร์นะครับ งานลอกหน้าดินขุดสระนะครับงานขุดสระเล็ก สภาพรถนี่ก็ยังยังกิ๊กอยู่นะครับสภาพรถก็ยังสวยอยู่ ดูดูโดยรวมนะครับ คือว่าใช้งานได้อีกหลายปีอยู่ครับถ้าคน ดูแลรถดีนะครับ โอ้ยลืมนับตักนะครับ มาดูว่า จะใส่กี่ตักนะครับ หนึ่งตัก สองตัก โอ้ตักไม่ทันไมโครไอ้ตักไม่ทันรถดำเลย จอดรอแล้ว สามตัก สี่ตัก ห้าตัก ใส่หกตักนี้กำลังพอดีนะครับเนี่ย ฮะหกตัก อ่าใส่หกตักนี่จะสวยนะครับ โอ้ถือว่าทำงานดีนะครับแมคโครคันนี้นะครับ ถือว่าสภาพสวย นะครับ ดูการทำนะครับ slope นะครับผม การดึง ดึงดินเข้านะครับ โอ้ใช่ระเบิดแล้วครับนี่ ปากนกแก้วพังแล้วมั้งนี่ ไปออกตัว โอ้ดินมันค่อนข้างหนักนะครับ การแต่ง ขุดไปด้วยแต่งไปด้วยนะครับ โอ้ <laughs> ใส่กระบะ สำหรับคลิปนี้ก็ลากันที่ เอ็น พี อาร์ หนึ่งร้อยสิบห้า แล้วกันนะครับผม ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะครับรับชมแล้วก็ อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe หรือว่า กดแชร์ให้ด้วยนะครับผม ช่อง นายหนุ่ม tractor นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ สวัสดีครับ